สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะดาวพระเกตุย้ายในวันที่ 13 กันยายน ถึง 8 พฤศจิกายน 2568 ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีลาภมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาค่ะหากที่ผ่านมาท่านใดที่ห่อเหี่ยว หดหู่นะคะเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลังโชคลาภก็ไม่ค่อยมีทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดหลังจากวันที่ 13 เป็นต้นไปดวงชะตาของท่านนั้นจะค่อยๆคลี่คลายและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแม้แต่ปัญหาบางปัญหาไม่คิดว่าจะแก้ไขได้กลับแก้ไขสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นดวงเด่นมากนะคะชาวราศีกันย์สำหรับการย้ายของ ดาวพระเกตุในครั้งนี้เพราะว่าดาวพระเกตุนั้นมาอยู่ในตำแหน่งศุภะภพเรือนศุภะฟังชื่อก็น่าชื่นใจแล้วนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ใจดีชอบทำบุญท่านใดที่ชอบสวดมนต์ก่อนนอนโอ้โหช่วงนี้บอกได้เลยว่าเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นมากๆไม่มีใครนะคะหลอกลวงท่านได้เลยนะท่านจะเป็นคนที่รู้เท่าทันความคิดของคนอื่นและมักจะ ฝัน แม่น ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านท่านจะสัมผัสได้เลย ท่านจะร่วงรู้ล่วงหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ลางสังหรณ์แม่น ถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะสามารถใช้ความรู้สึกของท่านนั้น ตัดสินใจได้เลยนะมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแต่เหนือสิ่งอื่นใดให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ถ้าท่านคิดละเอียดรอบคอบคิดถึงผลดีผลเสียไม่ว่าท่านจะตัดสินใจไปในรูปแบบใดก็ตามมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ เหมาะแก่การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วลงมือทำเหมาะแก่การไหว้พระสวดมนต์หรือว่าฝึกนั่งสมาธินะคะและช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือว่าท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะเดินทางบ่อยจะได้ เดินทางเพื่อ กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพและนับถือไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาใดก็ตาม ท่านจะได้ไปยังสถานที่ที่ท่านเคารพและนับถือนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ สิ่งที่ท่านนั้นเคยอึดอัดลำบากใจจะหายไปจากใจท่าน และหากท่านตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตาม ท่านจะได้ลงมือทำ การงานค่อนข้างที่จะส่งผลดีพอสมควรนะคะ สติปัญญาดีความคิดลื่นไหล ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียและความคิดเกี่ยวกับการใช้คำพูดการเดินทาง ช่วงนี้เด่นมากนะคะ ท่านใดท่านจะมีชื่อเสียงจากงานได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีเรื่องราวที่ไม่คิดไม่ฝันคาดไม่ถึงเกิดขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องของการเงิน บางท่านได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ทีเดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ ท่านใดที่กำลังทำธุรกรรมเรื่องบ้านและรถนะคะ ทำธุระทั้งเรื่องขอกู้ซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่ากำลัง จะติดต่อเพื่อขายบ้านขายรถ จะประสบความสำเร็จนะคะ มันจะมีเรื่องราวดีๆ น่าใจฟูเกิดขึ้นกับท่าน ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา ได้เจอสังคมใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้มีกัลยาณมิตรที่ดีคอยช่วยเหลือในวันที่ท่านมีปัญหานะคะ ได้งานใหม่ด้วยนะสำหรับบางท่าน ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่กำลังลุ้นงาน ช่วงนี้ท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่างานของท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลง บางท่านได้งานทำได้ทำโปรเจกต์ใหม่ บางท่านได้รับการมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการโครงงานใหญ่ๆ บางท่านได้ทำงานกับ หน่วยงานหรือว่าองค์กรใหญ่ๆนะคะ มันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น ในวันที่ท่านกำลังประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ไม่ดี ก็มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยื่นมือเข้ามาช่วย จะเกิดเรื่องราวที่ หาคำตอบไม่ได้แต่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ท่านมักจะเป็นคนที่ได้สัมผัสกับ อะไรแปลกๆ รู้เท่าทันความคิดของคนอื่นนี่ก็โดดเด่นมากๆนะคะ ท่านเป็นคนที่ แคล้วคลาดปลอดภัย ความรู้สึกของท่าน จะช่วยให้ท่านนั้น คัดกรองคนได้ คนนี้เป็นคนดีหรือไม่ดี ท่านจะต้องพูดคุยในระดับใดกับเขานะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระวังให้มากๆก็คือว่า ท่านเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสาร ให้ท่านระมัดระวังสิ่งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ให้ท่านระวังการช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าท่านมักจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบข้าง เพราะการที่ท่านนั้นเชื่อใจเขามากจนเกินไปนะคะ สงสารเขา ช่วยเขาให้เขากู้ยืมเงินแต่ผลสุดท้ายเขาไม่คืนเงินและท่านจะเดือดร้อนแทนเขานะคะเพราะว่าเงินที่ท่านให้เขาหยิบยืมไปท่านจะต้องใช้จ่ายในเรื่องที่สำคัญ คือเงินนั้นมีภาระต้องจ่ายแต่ยังไม่ถึงเวลาท่านให้เขายืมไปก่อนให้ระวังข้อนี้ให้มากๆแม้แต่จะนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดธุรกิจใดๆก็ตาม ท่านจะต้องระมัดระวังให้ดีๆระวังมิจฉาชีพหลอกลวงด้วยช่วงนี้ท่านจะเจอกับมิตรสองรูปแบบเจอกัลยาณมิตรและจะเจอมิจฉาชีพหลอกให้ท่านนั้นสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะคะอย่าเชื่อใจคนง่ายนะ อย่าใช้คำว่าใจวัดใจจะทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะ และต่อมา ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา บางวันก็ คิดมาก บางวันก็ คิดเรื่องที่ไม่สมควรคิดนะคะไปคิดสงสารคนอื่นนำภาระของคนอื่นมาใส่ตัวเอง ฉะนั้นท่านจะต้อง ไม่คิดมากพยายามรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะดวงดีให้กอบโกยผลประโยชน์และหาความสุขเยอะๆเพราะว่าชาวลัคนาราศีกันย์ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นหลายด้านนะ ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่แปลกหูแปลกตาชมวิวทิวทัศน์สวยๆบรรยากาศในการทำงานเปลี่ยนไป ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่นะคะได้ทำในสิ่งที่อยากทำมานาน เรื่องเงินเงินทองทองยิ่งน่าชื่นใจในวันที่เงินมีปัญหาก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินหากที่ผ่านมาการเงินของท่านนะคะหมุนยังไงก็หมุนไม่ทันเรียกได้ว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับช่วงนี้ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองจะมีคนคอยช่วยเหลือมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่รอคอยได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศนะคะมีรายรับเพิ่มเข้ามามากขึ้นจากงานประจำหรือมีเงินพิเศษจากงานพิเศษจากอาชีพเสริมบางท่านจะมีการตัดสินใจนำงานประจำไปต่อยอดเพื่อรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำรายรับเข้ามาดีนะคะชาวราศีกันย์อยากจะทำอะไรก็ตามหรือตั้งใจที่จะทำอะไรทำได้เลยนะคะและเมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้สึกใดๆก็ตามหากจะ สมมุติท่านจะต้องเดินทาง ท่านจะต้อง ไปตามนัดหรือว่า มีกำหนดที่จะเดินทางไปไหนก็ตาม ถ้าความรู้สึกว่าไม่ให้เดินทางอย่าเดินทางเด็ดขาดอย่าฝืน นะคะในช่วงระยะเวลานี้คืออย่าฝืนความรู้สึกของตัวเอง และถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอความช่วยเหลือ ถ้าความรู้สึกบอกว่าให้ระวังคนนี้ให้มากๆ อย่าเพิ่งรับปากเขานะคะ คิดให้ดีๆ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะคุ้มครองและป้องกันท่าน ความรู้สึกของท่านจะช่วยให้ท่านแคล้วคลาดและปลอดภัย โดยภาพรวมดาวพระเกตุย้ายรอบนี้ชาวราศีกันย์ท่านจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีมีสิ่งใหม่ๆงอกเงยขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือแม้แต่บางท่านนะคะ มีสิ่งของเพิ่มเข้ามาในชีวิต มีเรื่องราวที่น่ายินดี มีโชคมีลาภเกิดขึ้น แต่อย่าประมาท อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกท่าน เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ